เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแบรนด์น้องใหม่จาก TAC นะคะ ไม่ทราบว่าแบรนด์นี้ชื่อว่าอะไรคะ
แบรนด์นี้คือ TALOSA ครับ
TALOSA อุ้ยช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงมายังไง
ครับ ครับ TALOSA เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์จากประเทศสเปนนะครับสเปนครับใช่ครับ
ฮะ สเปน โอ้ไม่เคยได้ยินเลยมาจากสเปนเลยนะคะทาโลซ่า
ครับ ครับผม คือ TALOSA เนี่ยมีประสบการณ์ในการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะครับกว่า 60 ปีนะครับให้กับอะไหล่รถยนต์ที่เป็นแท้ก็ดีที่เป็นแบรนด์
อืม
after market ก็ดีครับครับผม
อ๋อ60 ปี
60 ปีครับ
จากสเปนด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะอย่างนั้นช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าที่วางๆอยู่เนี่ยเป็นสินค้าอะไรบ้าง
จากสเปนครับ สินค้าที่เรานำมาจัดจำหน่ายของ TALOSA ก็จะเป็นพวกบูชปีกนกนะครับ
อ๋อ
โดยเฉพาะอย่างนี้คือบูชปีกนกสำหรับรถยุโรปไม่ว่าจะเป็น Benz BM Volks Audi ครบทุกรุ่นครับ
โอ้โหครบทุกรุ่นเลยแล้วทีนี้จุดแข็งของ
ครับ
TALOSA ที่มาจากสเปนเนี่ยคืออะไรคะ
อย่างแรกนะครับก็คือความครบนะครับเราจะมีครบทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ก็ดีรถที่มีขนาดใหญ่ที่หากันยากๆก็ดีเราจะมีครบนะครับรถแปลกๆเราก็มี
อืมถือว่าครบจบในทาโลซา
ครบ ใช่ครับ
TALOSA นี่คือก็มาจากสเปนตอนนี้ก็คือ Made in Spain เลย
ใช่ครับ TALOSA เนี่ยมีแหล่งผลิตมีโรงงาน2ที่นะครับก็คือที่ตุรกีกับที่สเปนครับ
เอ๊ะแล้วทำไมถึงจะต้องเป็นทั้งประเทศสเปนแล้วก็ตุรกีล่ะคะ
เนื่องจากว่าลูกค้าของ TALOSA เนี่ยมีทั่วโลกครับ
อ๋อทั่วโลกเลย
ครับผม ใช่ครับเนื่องจากว่าอีกข้อหนึ่งก็คือเขาต้องการให้สินค้าของเขาเนี่ยเป็นสินค้าที่มาจากยุโรปไม่ได้ยุโรปล้วนๆเลยประมาณนั้นครับ
อืม อ๋อก็คือเป็นการการันตีคุณภาพว่าได้ของยุโรปแท้แน่นอน
ครับผม ครับผม
โอ้โหอย่างนี้สุดยอดไปเลยนะคะถ้าอย่างนั้น
นึกถึงบูชปีกนกรถยุโรปต้อง
ต้องค่ะ
โล
ซ่า คุณภาพดี ราคาเทพ Made in ยุโรป
ทาโลซา